สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หลุดมากลางดึก ตรงกับเลขอาจารย์น็อตตี้เป๊ะ เลขล็อกกองสลาก สามตัวตรงๆ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด โซเชียลอ้าง เป็นเลขหลุดกองสลาก งวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด มาแรงสุดๆ สำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เลขมาแรงในกลุ่ม ดูแล้วน่าจะเป็นเลขลับเฉพาะวงในกองสลาก ที่กำลังเป็นกระแสมาแรง และเป็นที่พูดถึงในกลุ่มมากที่สุด และล่าสุดก็ได้มีการปล่อยเลขดังกล่าวออกมาแล้ว สามตัว สองตัวตรงๆ ได้แก่ ห้าสี่สอง ห้าหกสอง หกสอง และ หนึ่งห้า และยังตรงกับเลขที่อาจารย์น็อตตี้ให้ในงวดนี้อีกด้วย นั่นก็คือ หกสอง นั่นเอง โดยเลขดังกล่าวที่ถูกแชร์และเผยแพร่ในโลกออนไลน์ โดยทางด้านสำนักงานกองสลากได้ออกมายืนยันว่าไม่มีเลขหลุดออกมาจากกองสลากแน่นอน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ